เมื่อครั้งที่แล้วหมอคุยเรื่องวิธีการแปลผล ค่าเลือด ซี บี ซี นะครับ ก็คือการนับเม็ดเลือดแล้วก็การดูแล และก็การแปลผลค่าการทำงานตับ วันนี้ก็จะมาพูดภาคสองนะครับ ก็คือวิธีการแปลผลเลือดค่าไต แล้วก็เกลือแร่ระหว่างที่รักษามะเร็งนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดเรื่อง ซี บี ซี กับ Liver Function Test หรือว่าค่าการทำงานตับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องค่าไตนะครับ หรือว่ามีค่า บี ยู เอ็น อ่านว่า บี ยู เอ็น นะครับ ไม่อ่านว่าบัน แล้วก็ ซี อาร์ ก็คือ Creatinine นะครับ อีกค่าหนึ่งที่จะพูดในวันนี้ก็คือค่าเกลือแร่ ส่วนค่ามะเร็งหรือว่าสารบ่งชี้มะเร็ง หมอเคยพูดเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ อยู่ใน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่ามะเร็งในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมด การทำงานของไตมีสองค่านะครับ ก็คือค่า บี ยู เอ็น กับค่า Creatinine ค่า บี ยู เอ็น เนี่ยมันย่อมาจาก Blood Urea Nitrogen นะครับ ก็คือการวัดหาปริมาณไนโตรเจนจากสารยูเรียที่มีอยู่ในกระแสเลือดนะครับ ค่าปกติของผู้ใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เวลาที่ตรวจเลือดแล้วค่า บี ยู เอ็น สูงเนี่ย นอกจากเป็นโรคไตแล้วก็มีภาวะอื่นๆด้วยนะครับ เช่น การรับประทานอาหารประเภทโปรตีนมากเกินไป ภาวะขาดน้ำนะครับ หรือดื่มน้ำน้อยกว่าปกติ ก็จะทำให้ค่า บี ยู เอ็น เพิ่มนะครับ การทำงานของไตที่ผิดปกติก็อาจจะเป็นเรื่องของภาวะไตเสื่อมเฉียบพลัน หรือไตเสื่อมเรื้อรังก็ได้ ไตเสื่อมเฉียบพลันก็คือไม่เคยเป็นโรคไตมาก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีค่า บี ยู เอ็น เพิ่มนะครับ แล้วก็อาจจะร่วมกับการปัสสาวะไม่ออก หรือมีความดันตกนะครับ ก็จะต้องไปหาสาเหตุว่าที่ไตเสื่อมเฉียบพลันเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายอย่างหักโหมมากเกินไป ก็จะทำให้ค่า บี ยู เอ็น สูงได้นะครับ คำแนะนำก่อนการตรวจค่าไตก็คือว่าจะต้องงดอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมงก่อนตรวจนะครับ แล้วก็ควรงดเว้นหรือลดการบริโภคเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อแดงให้น้อยลงนะครับก่อนตรวจ อีกค่าหนึ่งที่สำคัญก็คือค่าครีเอตินีนนะครับ ครีเอตินีนเนี่ยเป็นการเจาะเลือดเพื่อตรวจค่าไต เพื่อประเมินคุณภาพของเสียจากการเผาผลาญใช้งานของกล้ามเนื้อภายในร่างกายนะครับ ง่ายๆก็คือร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็จะมีการสร้างนะครับ แล้วก็มีการทำลาย แล้วก็มีเรื่องของการขยับกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะทำให้มีสารที่หลั่งออกมาจากกล้ามเนื้อเราเรียกว่าครีเอตินีนนะครับ ซึ่งสารนี้ก็จะวิ่งอยู่ในเส้นเลือดของเรา ในคนไข้ที่ไตเริ่มทำงานไม่ดีเนี่ย การขับสารครีเอตินีนออกในเลือดก็จะแย่ลงนะครับเช่นคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเป็นต้น ค่าครีเอตินีนที่สูงขึ้นจึงบ่งบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากไตทำงานไม่ดีนะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือมีการทำลายของกล้ามเนื้อเนี่ยมากเกินไปก็ได้นะครับ ค่าปกติของครีเอตินีนก็คืออยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง ในผู้ชาย และ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ในผู้หญิงครับ ค่าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือดูอัตราการกรองของเสียของไตนะครับ ซึ่งเราใช้สูตรคำนวณนะครับ เราเลยเรียกว่า estimated จี เอฟ อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นการหาค่าไหลเวียนของเลือดผ่านตัวกรองที่ไตในหนึ่งนาที เป็นการใช้สูตรคำนวณจากค่าครีเอตินีนนะครับ ซึ่งมีการปรับไปตามเพศอายุและเชื้อชาตินะครับ ค่าครีเอตินีนยิ่งสูงก็จะยิ่งทำให้ค่า จี เอฟ อาร์ ยิ่งต่ำ ก็คือการกรองของเสียผ่านไตก็จะต่ำลงไปด้วย โดยปกติแล้วค่า จี เอฟ อาร์ ที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรต่อนาทีนะครับ ถ้าการกรองต่ำกว่า เก้าสิบ มิลลิลิตรต่อนาทีก็ถือว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว คราวนี้ความรุนแรงของคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังก็คือเอาที่ระยะที่สามเลยนะครับ ตะกี้บอกแล้วว่าถ้ามากกว่า เก้าสิบ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบ เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีละ ถ้าค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบเก้า ก็จะถือว่ามีความผิดปกติปานกลางนะครับ ถ้าน้อยกว่า สามสิบ มิลลิลิตร per นาทีนะครับ ก็คือจะเป็นความผิดปกติอย่างมากนะครับ แล้วก็ถ้าน้อยกว่า สิบห้า มิลลิลิตร per นาทีก็คือไตพังแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีการล้างไต ค่าไตมีความสำคัญในการให้ยาเคมีบำบัด เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยมันมีผลกับไต แล้วก็มีการขับทางไตนะครับ ยกตัวอย่างตัวที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือยาชื่อซิสพลาติน ยาซิสพลาตินเนี่ยเป็นยาที่มีพิษต่อไตพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้ยาซิสพลาตินเนี่ยคุณหมอก็จะต้องเจาะค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินีน แล้วก็ดูค่า จี เอฟ อาร์ ด้วยนะครับว่าคนไข้มีความพร้อมที่จะสามารถที่จะให้ยาซิสพลาตินได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยตกลงนะครับ ก็จะต้องมีการปรับขนาดของยานะครับ แล้วก็ถ้าตกลงเยอะๆนะครับ ก็จะต้องหยุดใช้ยาตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไปใช้ยาตัวที่เป็นญาติๆกันก็คือคาร์โบพลาตินนะครับ ซึ่งมีผลกับไตน้อยกว่า ยาอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยนะครับ ก็คือไซโคลฟอสฟาไมด์นะครับ ซึ่งใช้ในคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ ก็จะมีเรื่องของ จี เอฟ อาร์ เช่นเดียวกัน ก็คือว่าถ้า จี เอฟ อาร์ ต่ำมากๆนะครับ ก็จะต้องมีการปรับปริมาณยายังมียาอื่นๆหลายตัวนะครับ เช่นเจมไซตาบีน ซึ่งใช้ในทั้งคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งตับอ่อนนะครับ มะเร็งทางเดินปัสสาวะนะครับ แล้วก็มะเร็งปอด พวกนี้ก็จะต้องมีการคำนวณค่า creatinine clearance หรือว่าค่า จี เอฟ อาร์ เช่นเดียวกันนะครับ งั้นถ้าค่าไตแย่มากๆ ก็จะใช้ยากลุ่มนี้ไม่ได้นะครับ ยาอีกตัวหนึ่งเช่นไอฟอสฟาไมด์ซึ่งใช้ในมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน ก็มีผลกับไตเช่นเดียวกัน ยาอื่นที่ใช้บ่อยนะครับ เช่นเมโทเทรกเซตนะครับ ใช้ในมะเร็งออสซิโอซาโคมานะครับ แล้วก็มะเร็งเต้านม แต่เป็นยาที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็จะมีการปรับปริมาณยาตามค่า creatinine clearance หรือค่า จี เอฟ อาร์ นั่นเองนะครับ ส่วน capecitabine ก็คือยากินที่เป็นยาเคมีบำบัดใช้สำหรับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งเต้านม อีกตัวหนึ่งก็คือ etoposide นะครับ ซึ่งใช้ในมะเร็งปอด คราวนี้ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยมักจะต้องมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ คุณหมอเอ็กซเรย์ก็จะต้องดูค่าไตด้วยนะครับ ว่าจะสังเกตว่าก่อนที่จะทำ ซี ที สแกนหรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีการเจาะค่า บี ยู เอ็น กับครีเอตินีนนะครับ เพื่อดูว่าค่าการทำงานของไตเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่า ผู้ป่วยเนี่ยควรจะมีค่าครีเอตินีนเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยมากกว่า สี่สิบห้า ถึงจะสามารถฉีดสารทึบรังสีได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสารทึบรังสีของเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็จะต้องมีค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยมากกว่า สามสิบ ดังนั้นจะเห็นว่าในผู้ป่วย เอ็ม อาร์ ไอ ที่ไตเสื่อมระยะปานกลางเนี่ยก็ยังสามารถที่จะฉีดยาแกโดลิเนียมได้นะครับ ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะไตวายนะครับ ก็คือควรจะต้องดื่มน้ำมากๆ ทั้งก่อนและหลังฉีดสารทึบรังสีนะครับ คุณหมอรังสีวินิจฉัยเนี่ยอาจจะพิจารณาให้ยาป้องกันการทำงานของไตได้ หากค่าครีเอตินีนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ก้ำกึ่ง แล้วจำเป็นที่จะต้องฉีดสารทึบรังสีจริงๆ อันนี้ให้ปรึกษาคุณหมอรังสีวินิจฉัยครับ ค่าเกลือแร่ก็เป็นค่าที่สำคัญก่อนที่จะเริ่มการรักษามะเร็งเช่นเดียวกันนะครับ ค่าเกลือแร่มี สี่ ตัวนะครับ ก็คือโซเดียม โพแทสเซียมนะครับ คลอไรด์ แล้วก็ไบคาร์บอเนตนะครับ วันนี้เราจะพูดกันแค่ สอง ตัวซึ่งเกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับ ส่วน สอง ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยมะเร็งน้อยหน่อยก็จะขอไม่พูดนะครับ ค่าโซเดียมปกติในผู้ใหญ่ก็คืออยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ผู้ป่วยมะเร็งบางส่วนจะมีค่าโซเดียมต่ำ ซึ่งจะทำให้มีอาการต่างๆ ได้แก่ปวดหัว คลื่นไส้อาเจียนนะครับ อ่อนล้า สับสน แล้วก็ถ้าค่าโซเดียมต่ำมากๆ ก็จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกร็งกระตุกชักนะครับ กระสับกระส่ายหงุดหงิด แล้วก็อาจจะถึงขั้นหมดสตินะครับ ถ้าโซเดียมต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ อันนี้สาเหตุส่วนใหญ่ในผู้ป่วยมะเร็งก็คือเป็นสาเหตุจากโรคมะเร็งเองนะครับ โรคมะเร็งบางชนิดเนี่ยจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บน้ำกับการขับปัสสาวะที่ผิดปกติไปทำให้ความเข้มข้นของโซเดียมในเลือดเนี่ยต่ำลง เราเรียกภาวะดังกล่าวเนี่ยว่า เอส ไอ เอ ดี เอช นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็คือภาวะโซเดียมต่ำจากน้ำในร่างกายเกินนะครับ คือปัสสาวะออกน้อยแล้วก็กินน้ำเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งก็เป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งในผู้ป่วยมะเร็งบางชนิดนะครับ เช่นมะเร็งปอดเป็นต้นนะครับ ยาเคมีบางชนิดก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ทำให้โซเดียมต่ำได้นะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือค่าโพแทสเซียม ค่าโพแทสเซียมปกติอยู่ระหว่าง สามจุดห้า ถึง ห้า นะครับ ค่าโพแทสเซียมที่ต่ำเนี่ยก็จะทำให้มีอาการท้องผูกอ่อนแรงนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกับคนเป็นอัมพาตนะครับ นั่นก็คือค่าโพแทสเซียมต่ำมากๆ มักจะต่ำน้อยกว่า สอง นะครับ แล้วก็เป็นเหน็บชาอันนี้สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้โพแทสเซียมต่ำในผู้ป่วยมะเร็งก็คือภาวะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย หรือว่ากินอาหารได้น้อย ทำให้การรับประทานโพแทสเซียมผ่านทางอาหารเนี่ยน้อยเกินไปนะครับ โพแทสเซียมส่วนใหญ่ก็อยู่ในผลไม้นะครับ เช่นกล้วยส้มเป็นต้น ในคนไข้บางคนที่อดอาหารมานาน เช่นคนไข้มะเร็งหลอดอาหาร ที่มีการกดหลอดอาหารทำให้ทานอาหารไม่ได้นะครับ พอทานอาหารเข้าไปปุ๊บ ก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า refeeding syndrome ก็คือมีเกลือแร่ผิดปกติ เนื่องจากไม่เคยทานอาหารมานานนะครับดังนั้นถ้าหากท่านมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียมากเกินไปเนี่ยกรุณาบอกคุณหมอเจ้าของไข้นะครับ เพราะว่าจะต้องมีการเจาะตรวจโพแทสเซียมในเลือดด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องการแปลผลค่าไตกับค่าเกลือแร่ไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านสามารถติดตามหมอได้ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ก็จะมีคลิปที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อร่วมในกลุ่มหาความรู้ทางด้านมะเร็งกับหมอชวลิตครับ สวัสดีครับ